สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้สาวขอนแก่นพากินพาทำ จะพาทุกท่านมาทำเมนูกุ้งดองซีอิ๊วและเซลมอนดองซีอิ๊วค่ะ อันดับแรกแกะกุ้งแล้วก็ดึงเส้นดำออกนะคะ หลังจากนั้นเอาแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดที่เรามีค่ะ หรือแป้งชนิดอื่นเช่นแป้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้นะคะ เอามาคลุกๆแล้วก็แช่ทิ้งไว้ สามสิบนาทีค่ะ แล้วเรามาทำน้ำดองซีอิ๊วกันค่ะ วัตถุดิบมีโชยุสามทัพพี น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยตวง น้ำตาลสองช้อนโต๊ะ น้ำกระเทียมดองสองทัพพี หอมใหญ่ครึ่งหัวค่ะ ผ่าเป็นสี่ชิ้นนะคะ และก็ขิงห้าแว่นค่ะ สูตรนี้ไม่มีสาเกหรือว่ามิรินใส่นะคะ เราก็ใช้วิธีดัดแปลงเอาเนาะทุกคน กวนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไปตั้งไฟให้เดือดเลยค่ะ พอเดือดดีแล้ว เราก็ตักหอมใหญ่และก็ขิงออกค่ะ พักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปดองค่ะ เรามาหั่นกระเทียมกับพริกเอาไว้ใส่น้ำดองกันต่อเลยค่ะทุกคน พริกวันนี้ใช้ทั้งสามสีเลยทั้งแดงทั้งเหลืองและก็เขียวค่ะ หั่นเสร็จแล้วเราก็มาดูกุ้งกันค่ะ กุ้งที่เราเอาแช่ทิ้งไว้กับแป้งนะคะ เราก็เอามาล้างด้วยน้ำโซดาค่ะ พักไว้สักห้านาทีแล้วเราก็เอาไปล้างน้ำเปล่าค่ะ จากนั้นก็มาเตรียมกุ้งและก็เซลมอนที่เราจะทำการดองกันค่ะ หาเป็นกล่องหรือเป็นกระปุกอะไรก็ได้ที่สามารถปิดฝาได้นะคะ เทน้ำดองที่เย็นแล้วลงไปในกุ้งแล้วก็เซลมอนเลยค่ะ แล้วเราก็เอางาขาวที่คั่วแล้วมาโรยค่ะ พร้อมกับพริกและกระเทียมค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาค่ะ ถ้าไม่มีฝาเราก็หาแล็บใสมาพันไว้ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็ดองทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ หรือหกชั่วโมงเป็นอย่างต่ำค่ะ ตอนนี้เป็นเช้าของอีกวันแล้วนะคะ เราจะมาทำซุปสาหร่ายวากาเมะกันค่ะ สาหร่ายวากาเมะแห้งใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เติมน้ำ หลังจากนั้นปล่อยให้สาหร่ายคืนตัวค่ะทุกคน มาทำซุปสาหร่ายวากาเมะกันค่ะ ตั้งหม้อให้ร้อนนะคะ ใส่เกลือครึ่งช้อนชา คนอหมูครึ่งก้อน แครอทขึ้นช่าย น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ หม้อเดือดดีแล้วเราก็ใส่สาหร่ายค่ะ ลืมบอกไปค่ะว่าน้ำดองของเราก็จะออกรสเค็มอ่อนๆ หวานนิดๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า จัดเรียงกุ้งให้สวยงามนะคะ โรยงาขาวที่คั่วไว้กับต้นหอมซอยนิดหน่อย เสิร์ฟคู่กันกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดแซ่บๆกันเลยจ้า
สวัสดีพี่น้องเบิดซุคนจ้า สาวขอนแก่นพากินพาทำมาแล้วจ้าพี่น้องจ้า เรียบร้อยจ้า เซลมอนดองซีอิ้วแล้วก็กุ้งดองซีอิ้วของเราแล้วแล้วจ้า ดองไว้ตอนกลางคืนแล้วก็เอามากินตอนเช้าจ้า พร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เฮ็ดคือกันกับทุกๆคลิปละจ้า มะนาว พริก กระเทียม น้ำกระเทียมดอง น้ำปลาผงชูรส น้ำตาลนิดนึงค่ะ แล้วก็มีขึ้นช่าย แล้วก็อันนี้เป็นกะหล่ำซอย อันนี้แครอทซอยจ้า แล้วก็จะมีสาหร่าย ยำสาหร่าย อันนี้เป็นหัวไชเท้าดองจ้าทุกคน แซ่บแซ่บหัวไชเท้าดอง ทางนี้ก็เป็นซุปสาหร่าย ซุปสาหร่าย สาหร่ายหยัง สาหร่ายวากาเมะบ่ บ่ได้กินโดนก็เลยอยาก อยากจะกินแบบนี้ อืม แซ่บดี มาจ้ะ มาลงมือกินกันเลยจ้ะ อืม หอม หอมน้ำดองพี่น้อง น้ำดองมันเข้าไปแทรกในอั่นเนื้อปลาแซลมอนแหมจ้า แล้วบัดนี้ โอ้แซ่บ จักสิอธิบายว่าจั่งใด ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง เมนูกับแกล้ม อื้อหือ อืมเข้ากันคัก ขอใส่มือแล้วกันจ้ะ กุ้งดอง อืมแซ่บ แซ่บทุกคนแซ่บ หอมน้ำซน้ำซอสดอง แล้วก็เนื้อกุ้งเด้งๆจ้ะ เนื้อกุ้งเด้งๆ สุดท้ายสำหรับเเซลมอนแซ่บหลายพี่น้อง หมดแล้วทุกคนจ๋าหมดแล้ว <laughs> แซ่บแซ่บพี่น้อง โอกาสหน้าคันมีโอกาสเดี๋ยวสิไปจัดเเซลมอนมาดองซีอิ๊วอีก แซ่บจั่งซี้จ้า ความรู้สึกมีความรู้สึกว่าแซ่บกว่ากินสดอีก กินสดมันก็สิได้ฟีลหนึ่ง แต่ว่า อั่น กิน กินดองจั่งซี้แหมจ้า มันสิได้ ได้ความมันของเเซลมอนแล้วก็ได้ความหอมของ อั่น น้ำซอสที่เรา เราเอาหมักหั้นนะ อร่อยมาก ถูกใจที่สุด ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า สาวขอนแก่นสิไปหาไปเยี่ยมไปยามสู่บ้านสู่เรือนเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็นรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสิเข้าไปไล่ตอบทุกๆคนนั่นล่ะจ้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย